สวัสดีครับผม ตอนเย็นแล้ววันนี้ ได้เวลารดน้ำต้นไม้ รดน้ำผักที่ปลูกไว้ นี่ผักที่ปลูกไว้ แล้วก็ต้องรดน้ำเช้าเย็น ช่วงนี้อากาศร้อน ก็จะมีผักคะน้า มีใบกรูด มีชะอม มีดีปลี อันนี้ผักที่ปลูกไว้ เป็นเดือนแล้วนะ ขึ้นมั่งตายมั่ง แล้วแต่ตามสภาพ รดน้ำ <coughs> นี่ปลูกแรกๆ นี่ต้องเตรียมดินกัน ใช้ดินผสมกับขี้วัว หรือว่าปุ๋ยปลาก็ได้ ผสมให้มันเข้ากัน ให้มันเป็นดินร่วนนะ ผักจะขึ้นดี ดินร่วน ก็ดูแลเรื่องของพวกวัชพืชนะ พวกหญ้าอะไร ถอน ถอนเรื่อยๆ ก็รดน้ำเช้าเย็น นี่ก็พอกินได้มั่งนะ แดดไปมาๆ ได้ แล้วก็มีว่านางเคที่ปลูกไว้นี่ขยาย เจอมาต้นหนึ่ง ตอนนี้ขยายเป็นห้าต้นแล้วนะ ปลูกไว้ข้างบ้าน แล้วก็มีใบเตยนะ ใบเตยไปใส่อาหารได้นะ เพิ่มความหอมนะ กอเล็กๆ นะ ปลูกไว้กินในบ้านครัวเรือนสองสามคน โอเค เติม